สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่กันที่กองไทยเอ่อเพลง โนราลูกทุ่ง เอ๊ะ ก็มาทำงานมาอย่ามานอนอยู่
โอ้ได้ตื้อหนึ่งแล้วโอ้นั่งมาหรือป่าได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาเล่เบื้องหลังการใต้กันวันนี้เพลงนี้เป็นผลงานการประพันธ์ของอาจารย์แม็กไปไหนแล้วล่ะอ๋อนู้อาจารย์แม็กนางอยู่นู้อาจารย์แม็กฟกซองนูปีกปีกระซิน
แล้วล่ะ
เย่ เอ๊ะปากกองไปกี้ก่อนว่าไป ยังไงเวกไปเรื่อยตอนที่เร็วเลย
เสร็จแล้ว
แต่แล้วนี่ก็คือนางเอกของเพลงนี้อ่า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวได้รายงานตัวก่อน
สวัสดีค่ะ น้องโมเมสุธิตามาจาก อ้าวก็มาจากช่องโมเมสุธิตา
ตรงนี้ตรงนี้ใกล้กันรับบทเป็นไหม
เป็นน้องสาวนี่เป็นน้องสาว
อ๋อ
น้องนุ่น ปั๊บแคลน
เดี๋ยวเรามาเล่ลงจุงกันรับเอาจริงหมดแล้วนะ
อืม
รับเอาจริง
อืม
รับจริงเร็วเลย
อืม
นี่เราบทเป็นอะไรในในในวี
อืมตาพราน
อ๋อเราบทเป็นดาบล้าน
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราบทเป็นอะไรตอนนี้
ตอนนี้รับบทเป็นนอนก่อน
เสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวเรามูฟไปใต้ตรงอื่นกันต่อ
ไปแต่ล่วงก็ไปกันหมดแล้ว
อ๋อเออกันแล้วก็ปล่อยมันแล้วเรา
นี่ตอนนี้เราก็ถึงมาแล้วในสถานที่ที่ต้องใต้ทำฉากต่อไปเดี๋ยวเราลงไปเลยกันต่อว่าเขาใต้ได้มั้งเลย
ล่วงไปไหน
ไปซี่โซ่ครับ
สี่โจ
ตามมาเลยตามมาเลย
ที่เป็นไม้ท่ามจริง
โอ้วี่มือครับ
อ๋อในหลอกเล่ที่ เพลงอะไร
เอาเต่านี้ก่อนนะ
อันนี้มือโชว์
ครับมือโซ่อาชีพครับ
ซึ่งกองว้อยอ่ะมือทับเออนูมือปีกำลังสแตนบายนะ
พี่มือเป้ครับพี่มือตามลำดับครับ
อ๋อ
นี่หนึ่ง
อ๋อ
ลองลองเอาเลย
เอาเลย เขาได้เราได้กองล่วงอ่ะ ล่วง
นะครับ
เอาตา
โอ้โอ้ ก็ครับจะกินเหล่ากันนั้นโจกพี่มือกินเหล่า
พวกเราเรื่องไหม
เดี๋ยวเราพามาเลยนี่ตอนนี้กำลังตรอมไม้นางเอกตู้เปียมอยู่ มัน ไม่นางเอกไปนอนบนไปก่อนนอนล้างลูก
เพื่อไอ้ร้อนนี่ตัวเดียวหน้าตามันถ้าเรายิงไฟมันร้อนแต่ร้อนเลยนะ
ไม่อยากลองปืนเก้าเก้าไหม
ขึ้นเลย
ว่าเก้าไอ้หน้าร้อยเลยนี่คือจากนี่คือต้องโลนะนี่เราได้รับเกียรติจากมโนราสมพรจิต วันนี้มาเป็น รับบทเป็น พี่
โอ้ตั้ง
แล้วบอกแล้วเมย์แต่งหน้าเขียนคิ้วทาปากแล้วเราไม่บอกเมย์
ไปบอกที่ อ่า
ได้ไหมไปไกลไหม ไกลไกลหน้าจีดเลยไหม
ได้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 
ได้ไหม
ไปยื่นทำได้แล้วเหรอ
ไปอีใต้ตัวเดียวปีล่วงก็ยืนปะเนี่ย กรมหน้าปราณครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ตาปราณครับ
อ๋อ <laughs> ไล่ไล่หน้าทีนะ
ไล่ ไล่เพราะว่าในที่โตแล้วก็ต้องมากรมหน้าปราณตอนนี้นี่น้องรถหมาก็ปีล่วงกันเหลืองเหลืองโซ่เป็นน้ำตาทัดรถหมา
โอ้ยแล้ว นี่ก็ถึงเวลาที่ปิดกองเลยก็กินข้าวกันเดี๋ยวให้ศิลปินทั้งช่องฐานได้คว้าผลงานเพลงนี้ตะกี้
วันนี้เราก็ปิดกองเพลง โนราโรงครูนะครับกูกับนวดจิรพัฒน์นะครับเราก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้ประพันธ์นะครับอาจารย์แม็กพุกซองนะครับขอบคุณนั่งออนกวีที่วิจัยนะครับมารวมให้กำลังใจนะครับขอบคุณอาจารย์เล็กนะครับซึ่งการติคาดไม่ได้เลยนะครับที่งานใต้ตั้มเอกสินนะครับขอบคุณล่วงจงนะครับหยวบหยวบนะครับมาช่วยแสดงออกปากนะครับรายการออกปากวันนี้สำหรับนวดจิรพัฒน์ก็เย่เลยฮะ
อันมายิ้มมาดังตี
สวัสดีครับ ไม่ครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายมากนะครับ ลูกหลานใส่เรือโนราถ้าไปอยู่ไกลอยู่ตั้งจังหวัดต่างประเทศก็ก็เลยแต่นะครับ เวลาถึงรอบเดือนรอบปี ก็ต้องลบมาหลุมโมโนราเพราะเราศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เพลงนี้คือเป็นเป็นเพลงที่เราตั้งใจทำมากเลยครับ สุดท้ายก็ออกมาได้ดีที่สุดไม่มีอุปสรรคเลยนะครับขอบคุณมากนะครับตั้งช่องไหนนั่ง เอฟ ซี ของไหนนั่งแหละขอบคุณน้องจูนนะครับ
ขอบคุณที่เรา
นะครับ
ปาก
ขอบคุณมาก
ไล่ไล่กันนะ
วันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบอกกันนะ